สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มณิสาชวนมากำดอกไม้ไว้ถวายพระกันจ้าเพื่อนๆสิ่งที่เราเตรียมนะคะก็มีดอกบัวนะคะสามดอกนะคะแล้วก็ก้านดอกพุดหกก้านนะคะแล้วก็ใบเตยนะคะเจ็ดใบนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็เตรียมไว้นะคะขั้นแรกเลยนะคะเราก็จะมาเตรียมนะคะในส่วนของการร้อยมาลัยเป็นดอกเข็มนะคะจะร้อยชั้นละสี่กีบนะคะวนเกลียวไปเรื่อยๆสลับวางไปเรื่อยๆจนได้ความยาวในคลิปประมาณสิบเจ็ดกับสิบห้าเซนนะคะสองดอกนะคะแล้วเราก็เตรียมแกะดอกบัวไปด้วยนะคะเพื่อนๆนำกลีบออกเหลือแต่ส่วนของเกสรเขานะคะนี่ค่ะอันนี้ในส่วนของการร้อยมาลัยดอกเข็มนะคะนี่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่เราก็จะเรียงไปเรื่อยๆเป็นเกลียวไปเรื่อยๆนะคะชั้นละสี่นะคะสลับวางกันไปเรื่อยๆนะคะจนได้ความยาวตามที่เราต้องการค่ะนี่ค่ะร้อยอย่างนี้นะคะพอเราร้อยได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะมัดนะคะมามัดเป็นวงกลมนะคะเตรียมประกอบเป็นช่อดอกไม้ประดิษฐ์ของเรานะคะช่อดอกดอกดอกเข็มประดิษฐ์นะคะใส่ใจกลางเป็นดอกบัวนะคะแล้วก็มัดนะคะมัดเสร็จแล้วเราก็จะนำดอกบัวนะคะมาใส่นะคะแล้วเราก็จะกัดด้านล่างด้วยไม้กัดจากใบมะพร้าวนะคะกันเขาไหลลงมานะจ๊ะเพื่อนๆดอกที่สองก็เหมือนกันนะคะเตรียมดอกบัวแล้วก็มาลัยดอกเข็มไว้นะคะแล้วก็นำมาประกอบช่อเช่นเดิมเลยนะจ๊ะเพื่อนๆทำแบบนี้สองดอกนะคะแล้วเราก็จะเสียบดอกพุดไว้ด้วยนะคะหกไม้นะจ๊ะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเตรียมใบเตยนะจ๊ะแผ่นแรกนะคะตรงกลางนะคะเราทำเป็นเจ็ดแผ่นนะคะซ้ายขวาเป็นสาม สี่ ห้าแยกออกมาเรื่อยๆนะคะจนได้ครบเจ็ดแผ่นนะคะเจ็ดใบนะคะเพื่อนๆลดหลั่นกันนะคะพอประกอบครบเจ็ดใบแล้วเราก็จะตัดขอบนะคะให้สโลปคล้ายๆเป็นใบไม้แหลมๆตรงปลายนะคะเพื่อนๆพอเราเตรียมเย็บแม็กเสร็จแล้วนะคะได้ครบด้านละได้ครบเจ็ดใบแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบแล้วนะคะ มาประกอบช่อแล้วนะคะ อันนี้ตัดแต่งปลายก่อนนะคะ พอตัดแต่งปลายเสร็จเราก็จะนำดอกบัวหนึ่งดอกที่เราดอกเล็กนะคะ ที่เรายังไม่ได้ไม่ได้ตกแต่งเขานะคะนำมามาวางประกบนะคะ แล้วก็ใส่เป็นดอกพุดนะคะ ตกแต่งเป็นดอกพุดที่เราเตรียมไว้ ดอกพุดเสียบไม้นะคะ ก้านละห้าดอกนะคะ วางประกบจัดเรียงตามความสวยงามของเรานะคะ แล้วก็นำดอกช่อดอกเข็มประยุกต์นะคะ มาใส่ไว้นะคะ สองช่อเลยนะคะ แล้วเราก็นำมากำนะคะ แล้วก็เรียงตามความชอบของเราเลย ดีไซน์ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ประกบเป็นช่อดอกนะคะ แล้วก็นำยางนะคะ ต่อกัน ยางวงนะคะ ต่อกันสามเส้นนะคะ นำมามัดนะคะเพื่อนๆนำมามัดก่อนรอบแรกนะคะ เพื่อจัดทรงของเขานะคะ ดึงมัดอย่างนี้เลยนะคะ เกี่ยวท้ายนะคะ ก็จะเป็นอันยึดอยู่นะคะ พอมัดรอบแรกเสร็จนะคะ เราก็จะเตรียมใบตองนะคะ ฉีกใบตองมาประมาณความกว้างให้ล้อมรอบค่ะ ประมาณ ยี่สิบ เซนหรือ สิบห้า เซนนะคะ เอามาพับปลายอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาม้วนปิดรอยอีกหนึ่งรอบนะคะ มาม้วนปิดอีกหนึ่งกลุ่ม แล้วเราก็จะมัดด้วยตอกอีกหนึ่งเส้นนะคะ เราก็จะนำตอกมามัดนะคะ จัดทรงให้ก่อนนะคะ แล้วนำตอกมามัดนะคะ หมุนมัดนะคะ ถ้ายาวเกินเราก็ตัดออกนะคะ มัดเป็นเกลียวอย่างนี้นะคะ เกลียวเสร็จก็ม้วนขึ้นมา นำกรรไกรมาตัดก่อนค่ะ แล้วก็สอดขึ้นเก็บนะคะ เก็บ เก็บต่อข้างบนก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วจ้า อันนี้เราก็จะได้นะคะ ดอกไม้ประดิษฐ์จากเรา จากที่เราทำเองนะคะ ไว้ถวายพระกันแล้วจ้า สีสดใสมากเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากมานิสานะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า